สวัสดีครับ พบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะมาอีกแล้วฮะสุดยอดรถ crossover จากค่าย Honda ตัวท็อปปีใหม่เช่นเดิมนะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2019 Honda HR-V ตัวท็อป 1.8 RS ใหม่ 40,000 มาอีกแล้วนะฮะ Honda HR-V ครับ crossover ขวัญใจวัยรุ่นจาก Honda นะฮะ วันนี้ตัวท็อปอีกเช่นเคยฮะ 1.8 RS ราคารถใหม่ป้ายแดง 1,119,000 บาท คันนี้ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวอีกเช่นเดิมนะครับ เป็นรถ โมเดลผลิตปี 2019 จดทะเบียนก็ 2019 แท้ๆเลย เพราะฉะนั้นเป็น Minor Change แล้วเป็นตัว Top RS ด้วยนะฮะ มือแรกมือเดียวรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 40,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคามาด้วยสีเทาเท่ๆแบบนี้เลยนะฮะเพิ่งล้างเสร็จใหม่ๆจากเจ้าของเดิมยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยว่าล้างขึ้นมามีอะไรต้องทำหรือเปล่านะฮะ ตัวนี้ตัว Top RS ฮะแล้วเป็น Minor Change ปี 19 แท้ๆเพราะฉะนั้นได้กระจังหน้าแบบใหม่นะครับเป็นสีออกทองแดงใหญ่ๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ โลโก้ใหญ่ๆเท่ๆสวยๆนะครับกระจังหน้าสีดำเงานะครับมีไฟตัดหมอกเป็นไฟ LED ให้นะครับแล้วก็ความพิเศษของตัว RS ก็คือเขาจะมีเหมือนเป็นสเกิร์ตแบบ built-in ในตัวมาเลยเราไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเรียกว่าหล่อมาจากโรงงานเลยนะใช้สีดำเงาเนาะแล้วก็ไฟหน้าจะเป็นโคม Full LED เต็มระบบเลยนะฮะมาพร้อมกับไฟ Daytime LED เท่ๆแบบนี้เลยนะครับสีจากเจ้าของเดิมให้มานะครับก็ถือว่าค่อนข้างเรียบร้อยนะครับกันชนดูแล้วคงไม่ต้องทำอะไรนะครับใช้ได้นะครับฝากระโปรงก็สีเดิมหมดนะฮะ ยังไม่เคยเก็บสีอะไร มีสะเก็ดหินบ้างเล็กน้อย นะครับ ก็เดี๋ยวแต้มเอาดีกว่าเนาะเพราะว่าดูโดยภาพรวม 90% ใช้ได้นะครับ แต่เหมือนจะมีรอยขนแมวพอสมควรเนาะแล้วก็มีขี้นกหน่อย อ่ะบานนี้เดี๋ยวเก็บให้ดีกว่านะครับ ดูแล้วบานนี้เดี๋ยวเก็บให้เนาะแต่ว่าให้ดูว่ามีแค่รอยขนแมวสะเก็ดหินกับขี้นกนิดหน่อยนะครับแต่มันก็อาจจะเริ่มเยอะเดี๋ยวเก็บให้ทั้งบานแล้วกัน ส่วนกันชนคงจะขัดให้อย่างเดียวนะฮะ กันชนมันก็ดูเรียบร้อยดี ด้านล่างมีสะเก็ดหินนิดหน่อยก็คงขัดขัดเอาละกันไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ ดูแล้วใช้ได้นะครับ ภาษีหมดตุลานะฮะไปตามนี้ก่อนนะครับ กระจกเดิมของ Honda พร้อมกับฟิล์มรอบคันนะครับ ใช้ได้ตัว RS กระจกมองข้างเขาจะใช้สีดำเงานะครับ ก็เรียบร้อยดีนะ มี lane watch ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีไฟ LED ให้เท่ๆนะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกตัว RS เนี่ยกาบด้านข้างเขาจะใช้สีดำเงานะครับ เมื่อตัดกับตัวรถแล้วดูเท่มากนะครับ ผิวพรรณด้านข้างแถบรวมดูแล้วคงจะไม่ต้องทำ บางๆใสๆใช้ได้ริ้วรอยถือว่าน้อยดูแล้วคงไม่ต้องทำอะไรนะครับ เจ้าของเดิมให้ฟิล์มมาเรียบร้อยกันสาดให้เรียบร้อย หลังคานะครับ มี panoramic sunroof ให้นะครับ เสาอากาศครีบฉลามหลังคาก็เรียบร้อยคงไม่ต้องทำอะไร มือจับโครเมียมนะครับ มี Smart Entry ให้ 2 ฝั่งนะครับ วันนี้อาจจะมีฝนเล็กน้อยนะ อาจจะมีละอองน้ำนิดหน่อยนะฮะล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเจ้าของเดิมก็ถือว่าขับเก่งใช้ได้นะฮะ ดูแล้วก็ไม่ได้มีรอยอะไรใหญ่ ๆ นะครับ ได้ดิสเบรก สี่ล้อเลย แล้วก็ล้อแม็กนะครับ หน้าเงาร่องดำขอบ อะไรเอ่ย เดี๋ยวดูก่อน17 นะฮะ ยางให้มาที่เบอร์ 215 55 R17 นะครับ ยางหน้าของโยโกฮาม่าปี 22 โอ้โห ถือว่าได้ยางใหม่นะฮะนี่เจ้าของเดิมให้มานะ คู่หน้านี่ของเจ้าของเดิมให้มาเป็นยางโยโกฮาม่านะครับ ดอกสวยแน่นอนฮะ เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนมาแน่ ๆ เลย ดูท่าทางดอกยังสวยยังลึกนะครับ ใช้ได้อีก 5 ปีสบายๆนะครับ ล้อหลังนะครับ ล้อหลังนี่ของผมเปลี่ยนนะฮะ ของผมจะใช้ Maxxis นะฮะ ก็22เหมือนกัน ไม่น้อยหน้านะ ผมก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน คู่หน้า 22 หลังก็ 22 นะ แต่หลังนี่จะเป็น Maxxis นะฮะ เพราะฉะนั้นดอกก็เต็มเหมือนกันนะฮะ ยังสวยยังคมนะครับ เพิ่งเปลี่ยนมาอีก 5 ปีได้แน่นอนนะครับ อ่ะโครงสร้างเลยละกันนะฮะ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว สติกเกอร์ด้านหลังนะครับ อยู่ครบสวยงามนะฮะ สะโพกหลังเม็ดอาร์ค อยู่ครบนะฮะ ลูกยางยังเหนียวอยู่เลยนะฮะ สวยงามนะครับ สวยงาม เสาข้างซ้ายเม็ดอาร์ค อยู่ครบ สติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามครับน็อตไม่มีขยับไม่มีรอยถอดน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามนะฮะเสาด้านข้างเม็ดอาร์คอยู่ครบ สติกเกอร์เรียบเนียนทุกจุดนะครับแผ่นเพลทรุ่นนี้จะอยู่ซ้ายมือนะบ่งบอกเลขตัวเครื่องยนต์ R18ZF ลงท้ายด้วย 53656 เลขตัวถัง MRHRU ลงท้ายด้วย P101823 ก็เรียบเนียนสวยงามนะครับ หลังคาคนขับเม็ดอาร์ค ถือว่ายังเหนียวไม่นักสวยงามอยู่ครบอยู่ครบตลอดทั้งแนวนะครับแก้มหน้าซ้ายน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะสติ๊กเกอร์อะไรนี่ยังไม่ได้แกะนะฮะจากเจ้าของเดิม ต่อด้านหลังอ้าวมามีสปอยเลอร์ให้นะครับตามสเปคอยู่แล้วด้านหลังมีสะเก็ดหินนิดหน่อยมีถลอกบ้างนิดหน่อยเดี๋ยวชิ้นนี้เก็บงานให้นะครับ มีไฟเบรกให้นะฮะ กระจกเดิมของ Honda พร้อมกับฟิล์มไล่ฝ้าไฟท้าย Minor Change ไฟท้าย LED นะครับก็สมบูรณ์สวยงาม2ฝั่งเรียบร้อยดี ไม่ต้องทำอะไรโอเคใช้ได้นะครับฝาโปร่งหลังเดิมๆผมไม่ได้ยุ่งอะไรนะฮะ โอเคยังดูดีใช้ได้นะครับ รอยขนแมวมีบ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่น่าเกลียดนะครับเดี๋ยวชิ้นนี้ขัดได้นะฮะด้านหลังกันชนหลังเขาก็จะใช้สีดำเงานะฮะคล้ายๆชุดแต่งเนาะก็มีเซ็นเซอร์หลังให้2จุดมีกล้องหลังให้ในตัวไฟทับทิม2ฝั่งก็เรียบร้อยดีนะครับ ในส่วนของกันชนหลังคงจะไม่ต้องทำอะไรดูแล้วใช้ได้ฮะโอเคอยู่นะไม่ต้องทำอะไรเปิดมาดูฝาท้ายนะครับ โครงสร้างหลักนะครับสะโพกหลังเม็ดอาร์คสวยงามน็อตฝาท้ายไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะฮะน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะฮะเม็ดอาร์คซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันสวยงามนะครับพรมพื้นยังสวยใช้ได้นะครับ ไม่เปื่อยไม่ลอกไม่ถลอกไม่อะไรนะฮะมี อุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงนะครับแผ่นโฟมอะไรมีให้ครบนะฮะมีล้อไหลให้เหมือนเดิมนะครับเป็นล้อกระทะนะฮะ ก็น่าจะยังไม่เคยลงพื้นนะครับผิวพรรณด้านหลังเดิมหมดนะครับแนวซิลิโคนอะไรเดิมหมดไม่มีร่องรอยการทำสีนะฮะไม่มีร่องรอยการเคาะการพ่นนะครับไม่มีร่องรอยติดแก๊สอะไรแนวซิลิโคนเดิมหมดจากโรงงานนะฮะทุกอย่าง original เดิมๆจากโรงงานหมดนะครับมาต่อกันที่แถบขวาภาพรวมนะครับ ค่อนข้างเรียบร้อยถือว่าขับเก่งใช้ได้ดูแล้วคงไม่ต้องทำอะไรนะฮะผิวพรรณบางๆใสๆหมดนะครับ ฟิล์มรอบคันกันสาดรอบคันมือจับโครเมียมมี Smart Entry ให้กระจกมองข้างสีดำเงามีไฟเลี้ยวให้เท่ๆนะครับ ดิสเบรก4ล้อล้อหลังขวาก็ถือว่าใช้ได้ถือว่าสวยนะครับ ไม่มีเบียดอ๋อมีนิดหน่อยนะฮะมีเบียดฟุตบาทบ้างเล็กน้อยก็เป็นธรรมชาตินะแต่ก็ไม่น่าเกลียดครับอีก 90% ยังดูดียางหลังของ Maxxis ปี 22 เพิ่งเปลี่ยนมาให้นะฮะดอกลึกดอกสวยดอกเต็มนะฮะอีก 5 ปีได้แน่นอนนะครับ ล้อหน้าดิสเบรกนะครับเช่นเดียวกันนะฮะ ล้อแม็กหน้าขวาก็สวยนะครับเรียบร้อยสมบูรณ์ใช้ได้นะครับยางหน้าเป็นคู่หน้าจะเป็นโยโกนะฮะ โยโกฮาม่าได้ปี 22 เหมือนกันด้วยว่าเยี่ยมเลยนะฮะดอกลึกสวยคมนิ่มเต็มอีก 5 ปีได้แน่นอนนะครับโครงสร้างหลักกันต่อมา สะโพกหลังครับ เม็ดอาร์คสวยงามสติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดครับหลังคาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกในประตูก็เดิมๆครับ เดิมๆนะไม่ได้ยุ่งอะไรนะฮะ อ่ะเสากลางขวาครับ น็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามสติกเกอร์เรียบเนียนทุกจุดนะฮะเสากลางขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามตลอดทั้งแนวนะครับสวยงาม แก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะฮะโอ้โหสติกเกอร์อะไรยังไม่แกะเลย เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันเลยไปอ่ะ Honda HR-V นะครับก็ใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกับ Honda Civic นั่นก็คือเครื่องเบนซิน iVTEC 1.8 ลิตร 141 แรงม้ารองรับเชื้อเพลิงได้หมดเลย E20 E85 ได้หมดเลย อัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณ 14-15 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ ไมล์แค่ 40,000 นะโครงสร้างเดิมหมดนะครับ หน้าหลังซ้ายขวาฝากระโปรงเดิม ซอกในน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับ แก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับ ตัวอักษรคมกริบเลยรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามเบ้าโช้คสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบมีเบรก ABS ให้เหมือนเดิม มองลงไปแชสซีสวยงาม marking แต้มสีหัวน็อตยังอยู่ครบทุกจุดคานหน้ารุ่นนี้ดูง่ายไม่มีอะไรบัง มองเห็นรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามผิวพรรณแห้งๆเดิมๆนะครับ ตัวอักษรคมๆรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงาม แบตเตอรี่ เปลี่ยนมาเมื่อปีที่แล้วเดือนพฤศจิก็เกิน 6 เดือนแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้ก่อนออกรถนะฮะอ่ะ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ รูกลมคมกริบ นะครับ ตัวอักษรคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามเบ้าโช้คซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกัน ซอกในโอ้โหถือว่ายังใสยังสวยนะครับ หัวน็อตอะไร marking ยังอยู่ครบเลย นะครับซอกในด้านนี้นะครับน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอด ฝากระโปรงก็เช่นเดียวกันน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยพ่นสติกเกอร์อยู่ครบเรียบเนียนสวยงามทุกจุดรูกลมแผ่นกันร้อนยังสวยยังใสสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามครับผิวพรรณแห้งๆเดิมๆแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามสติกเกอร์อยู่ครบนะฮะรูกลมคมกริบน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่น โอ้โหเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันครับไปอ่ะภายในห้องโดยสารกันเลยนะครับเปิดมาแล้วตัว RS ภายในจะใช้สีดำล้วนๆนะครับ ตัดกาได้สีเทานิดหน่อยนะครับที่เห็นนี้เป็นเนื้อเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรให้นะนี่คือเนื้อเดิมเลยฟอกและทำความสะอาดให้อย่างเดียวเพราะว่ายังถือว่าสมบูรณ์สวยงามดูดีมากนะครับยังเนียนยังใสนะครับด้านข้างมีเหี่ยวมีย่นบ้างนิดหน่อยแต่ถือว่าโดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับได้เบาะไฟฟ้าที่คนขับด้วยนะครับเหนือพวงมาลัยก็ใช้ได้นะครับโลโก้อะไรสวยนะครับมี LaneWatch ด้วยเนาะด้านข้างนะครับแผงข้างก็สมบูรณ์ครับใช้สีดำนะครับล้วนๆเลยวัสดุต่างๆยังสมบูรณ์ดูดีมากนะครับฟิล์มรอบคันยังสวยไม่รู้ยี่ห้ออะไรเดี๋ยวค่อยๆดูไปนะฮะ ด้านหลัง แผงหลังขวาก็สวยครับสมบูรณ์เลยนะฮะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรสติ๊กเกอร์ยังไม่แกะเลยคิดดูแต่ละจุดเนี่ยลักษณะขับคนเดียวแน่นอนนะฮะฟิล์มรอบคันสวยเลยนะครับเจ้าของเดิมแถมพรม 5D มาให้ด้วยขอบพระคุณมากนะครับเบาะหนังเนื้อเดิมมีรูติดตั้งคาร์ซีท ISOFIX หัวหมอน 3 ตำแหน่งนะครับแล้วก็พับได้ตามสไตล์ HR-V นะฮะก็จะเก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ยกที่พนักตัวที่นั่งได้ด้วยนะครับวัสดุต่างๆถือว่ายังสมบูรณ์ยังดูดีนะครับยังใสยังสวยมากๆนะครับปรับเบาะได้หลากหลายเป็นจุดขายของเขาเลยนะครับ ด้านหลังก็เก็บสัมภาระได้พอสมควรนะครับถือว่าสะดวกสบายนะครับขนของเข้าออกเข้าออกขึ้นลงง่ายมีไฟส่องสว่างมาให้นะครับ ตัวเบาะอย่างที่บอกว่าพับราบแยก 60-40 ได้นะครับ ก็จะมีพื้นที่เก็บของเยอะเลยนะครับแผงประตูหลังซ้ายก็สวยงามสมบูรณ์เรียบเนียนนะครับฟิล์มยังสวยใช้ได้ไม่รู้ยี่ห้ออะไรก็ยังไม่รู้นะฮะตัวเบาะพับแยกแบบอิสระเลยนะครับทั้งยกทั้งปรับเอนอะไรแล้วเนื้อเบาะถือว่ายังสวยมากนะครับเนื้อเดิมๆจากโรงงาน พับราบลงมาแบบนี้ก็ได้นะครับแน่สำหรับขนของนะฮะ อ่ะ ประตูหน้าซ้ายนะครับก็สวยงามสมบูรณ์เช่นเดียวกันไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรฟิล์มรอบคันยังสวยใช้ได้นะครับเบาะหน้าซ้ายจะเป็นเบาะธรรมดานะฮะ เนื้อก็ยังสวยมากนะครับสเปคเดิมจากโรงงานยังใสยังสวยมากอ่ะเดี๋ยวไปลองขับกันเลยครับไปมาตัวท็อปนะฮะ 1.8 RS นะครับได้ปุ่ม Start ได้กุญแจ Immobilizer กุญแจสำรองมีครบ ปุ่ม Start ขึ้นมาแล้วเลขไมล์ปัจจุบันก็ 44,000 โลนะครับก็ถือว่าน้อยนะฮะเปิดแอร์ก่อนเป็นดิจิตอลนะฮะปรับความแรงได้ 7 ระดับนะครับปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลนะฮะมีแอร์ออโต้ด้วยนะครับ มีไล่ฝ้าหน้าหลังเช่นเดิมนะฮะปรับทิศทางอะไรก็แบบ ดิจิตอลหมดนะครับทุกอย่างนะฮะโอเคคอนโซลด้านหน้าก่อนนะฮะ คอนโซลด้านหน้าก็มาด้วยสีดำพลาสติกแข็งๆนะครับ นะก็ถือว่ายังสมบูรณ์เรียบร้อยดีนะฮะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรใช้ได้ระบบความปลอดภัยแอร์แบ็ก กี่ใบ1 2ที่เสา3 4เบาะ5 6ด้านหลัง7 8แอร์แบ็ก8ใบพร้อมกับเบรก ABS หน้าจอก็เดิมๆจากโรงงานก็จะให้มาเป็นหน้าจอระบบสัมผัสนะฮะมีภาษาไทยให้เรียบร้อยเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ แล้วก็มีกล้องหลังให้ในตัวนะครับ แบบ3มุมมองเช่นเดิมนะฮะแล้วนอกจากนี้ก็ยังมี lane watch สำหรับดูรถที่จะแซงขึ้นมาด้านซ้ายด้วยในกรณีที่เราตีไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ระบบความบันเทิงอื่นๆนะฮะก็จะมีพวก HDMI USB เล่นเพลงจากมือถือได้ซึ่งพอร์ตมันจะอยู่ด้านล่างนะครับ รุ่นนี้เขาจะพอร์ตก็จะมาซ่อนไว้ด้านล่างนะครับ USB HDMI นะ power outlet 12 โวลต์อะไรอยู่ด้านล่างหมดเลยแล้วก็เป็นที่เก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นคันเกียร์คอนโซลเกียร์นะครับผมว่าเกียร์วัสดุต่างๆยังสมบูรณ์สวยงามนะครับเรียบร้อยใช้งานง่ายๆสบายๆนะครับ มีเบรกมือไฟฟ้าและ auto brake hold มาให้ด้วยนะครับวัสดุต่างๆยังถือว่าสมบูรณ์มากนะครับลองวางแก้วน้ำปรับระดับสูงต่ำได้วางแก้วลึกแก้วตื้นได้หมดเลยค่อนข้างสะดวกสบายนะครับที่เท้าแขนนุ่มๆนะฮะสีดำล้วนเลื่อนได้นิดหน่อย ด้านในก็เป็นเก๊ะโล่งๆและเล็กๆนะครับ พวงมาลัยมีแป้น Paddle Shift ปรับเปลี่ยนเกียร์ได้ง่ายๆเลยที่หลังพวงมาลัยนะครับมี Cruise Control ให้เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์โลโก้วัสดุต่างๆยังสมบูรณ์ยังดูดีพวงมาลัยยังสวยไม่เปื่อยไม่ลอกไม่ถลอกนะครับยังค่อนข้างเนียนค่อนข้างใส นะครับ พวงมาลัยก็ถือว่า firm ๆแน่นๆนะฮะไม่หนักไม่เบากลางๆกำลังดีนะเหมาะสำหรับวิ่งทางไกลพวงมาลัยปรับได้กี่ทิศทางเดี๋ยวมาดู ลงขึ้นลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังได้โอเคครบนะกระจกไฟฟ้าได้ออโต้คู่หน้าเลยนะครับด้านหลังเป็นแบบไฟฟ้าธรรมดา central lock ใช้งานได้ตามปกตินะครับกระจกมองข้างปรับด้วยระบบไฟฟ้าพับข้างด้วยระบบไฟฟ้ามีโหมดการขับขี่แบบประหยัดหรือ Econ Mode ระบบควบคุมการทรงตัวมีมาให้กระจกมองหลังแบบตัดแสงสะท้อนนะครับ รู้สึกจะมีเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนมาให้ด้วยนะฮะแล้วก็ไฮไลท์ของเขาเลยก็จะเป็นเพดานเดี๋ยวดูไฟก่อนละกันนะไฟก็จะเป็นไฟ LED นะครับด้านหน้าเนาะแล้วก็ด้านไกลก็จะมีไฟ อีกหนึ่งดวงเนาะไปไม่ถึงเท่าไหร่นะอ่ะที่บังแดดก่อนนะมาด้วยสีดำก็ดูแลรักษาค่อนข้างง่ายนะครับมีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะครับ ที่บังแดดนะครับมีไฟส่องสว่างสองฝั่งเลยแล้วก็ตัวเพดานก่อนนะโอ้โหเนียนกริบอีกแล้วนะครับถือว่ายังใสยังสวยยังสมบูรณ์มากๆนะฮะใช้ค่อนข้างรักษาเลยไม่มีริ้วไม่มีรอยไม่มีถลอกอะไรนะครับ ซันรูฟแบบ Panoramic View นะฮะเฉพาะตัว Top RS เลยนะครับถึงจะได้ ซันรูฟตัวนี้นะครับ นะสามารถเลือกเปิดได้ทั้งตัวกระจกเองหรือว่าตัวม่านนะครับหรือว่าเราจะเลือกเปิดเฉพาะม่านก็ได้นะฮะรับเฉพาะแสงสว่างแบบนี้ก็ได้นะครับ เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดก็สูดอากาศบริสุทธิ์ได้ง่ายๆเลยนะครับเจ้าของเดิมทำอะไรไปบ้างเดี๋ยวมาดูกันเนาะ เพิ่งเช็คไปนะครับเมื่อมกรานี่เองเมื่อ6เดือนที่แล้วนะครับเพิ่งเข้าศูนย์ไป นะครับตอน 35,000 นะครับตอนนี้ 44,000 เกือบพอถึงดิวแล้วเดี๋ยวก่อนออกรถก็เช็คให้แล้วกันถึงดิวพอดีนะครับเข้าที่ Honda อะไรก็ไม่รู้เนาะพระราม 3นี่เองเก๊ะซ้ายมือมาดูหน่อยมีอะไรมาให้เราบ้างเจ้าของเดิม ยังให้คู่มือมาให้นะครับขอบพระคุณมากนะฮะให้โบชัวเรามาด้วยนะครับ มีสมุดเช็คระยะไหมเดี๋ยวดูก่อนมีให้นะฮะคู่มือหน้าจอก็ยังมีให้นะฮะขอบพระคุณมากนะครับคู่มือเช็คระยะมีนะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเนาะ ผู้หญิงขับนะฮะมือแรกมือเดียวนะครับตัวท็อป RS ปี 19 แท้เลย สี Luna Silver Metallic นะครับเลขตัวถัง MRHRU ลงท้ายด้วย P101823 เลขเครื่องยนต์ R18 ลงท้ายด้วย365 3656 ออกรถสิงหานี่เองนะก็เกือบปีหนึ่งเอ้ยเดี๋ยวครบรอบกี่ปีเนี่ย3ปีนะปีที่3ปีพอดีนะ19 20 21 22 3ปีพอดีนะออกกรุงเทพมหานครแถวพระราม3นี่เองนะครับ เช็คระยะ เดี๋ยวนี้หลังๆ Honda เขาก็จะไม่ได้ลงบุ๊กนะฮะแต่ว่าเราดูตรงนี้เอาก็ได้นะว่าเขาเพิ่งเข้ามาเมื่อมกรานี่เองนะครับโทรเช็คศูนย์ให้เรียบร้อยไม่ตรงแน่นอนนะครับ สำเนารถกันหน่อย มา โมเดลปี 19 แท้นะฮะ โอ้และได้ป้ายสวยด้วยขอบพระคุณมากนะกรุงเทพรถกรุงเทพมือแรกเลย659มีแต่เลข9ตุลานะครับภาษีหมดตุลานี่นะครับไปตามนี้นะ สีเทาเดิมจากโรงงานนะครับเลขตัวถัง MRHRU ลงท้ายด้วย P101823 เลขเครื่องยนต์ R18ZF ลงท้ายด้วย 53656 เบนซินล้วน 4 สูบ 1.8 ลิตร 141 แรงม้า ผู้หญิงขับมือแรกมือเดียวซื้อเงินสดด้วย ใครได้ไปถือว่าโชคดีนะฮะอุปกรณ์ครบถ้วนเช็คระยะครบถ้วนนะเดี๋ยวไปลองขับกันดีกว่าครับไปตัวนี้ก็เครื่องบล็อกเดียวกับ Honda Civic นะครับเพราะฉะนั้นก็เน้นขับทางไกลนะครับขับในเมืองได้ขับทางไกลได้เรียกว่าค่อนข้างครอบคลุมยืดหยุ่นนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็ดูแลง่ายนะครับเพราะว่า Honda ก็ทำมาหลายปีนะครับมีความชำนิชำนาญเป็นอย่างยิ่งนะครับปัญหาไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็ทดสอบอัตราเร่งก่อนนะครับอัตราเร่งถือว่าทำได้ดีนะครับออกตัวค่อนข้างพุ่งใช้ได้นะครับหลังติดเบาะเลยระบบเบรกดีเยี่ยมนะครับ ABS ทำงานปกติแอร์เย็นสบายนะครับ ขับขี่ง่ายนะครับทัศนวิสัยยอดเยี่ยมมีกล้องมองหลังให้ในตัวนะครับพวงมาลัยนะครับไม่หนักไม่เบากำลังดีอยู่ในเกณฑ์ตามมาตรฐานนะครับ ก็ firm ๆแน่นๆนะครับดูแล้วกระชับดูแล้วมั่นใจเหมาะสำหรับขับทางไกลนะครับมี lane watch ด้วยนะครับเวลาตีไฟเลี้ยวขึ้นมาก็จะ ดูรถที่แซงขึ้นมาด้านซ้ายได้นะครับ ทดสอบวงเลี้ยวกันสักเล็กน้อยนะครับ ช่วงล่างก็นุ่มนวลนะครับ วงเลี้ยวทำได้ดีครับกับรถในพื้นที่แคบๆได้สบายๆนะครับ โอเค แล้วก็ช่วงล่างถือว่ายังแน่นมากๆนะครับยังแน่นยังนุ่มนะครับ โอเคก็ถือว่าความคล่องตัวยังโอเคนะครับใช้ได้เลยนะครับกับรถในพื้นที่แคบๆได้โยกครั้งเดียวผ่านเหลือๆนะครับ ก็เหมาะสำหรับทั้งใช้ในเมืองขับทางไกลนะครับ มีความยืดหยุ่นสูงนะครับ เก็บสัมภาระได้เยอะ แล้วก็ห้องโดยสารถือว่ากว้างนะครับ นั่งสบายปลอดโปร่งไม่อึดอัดนะเป็นรถยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นเลย แล้วในวันนี้ได้ตัวท็อปใหม่แค่ 40,000 โล และปีถือว่ายังใหม่นะปี 2019 และยางก็ใหม่นะ4เส้นในปี 2022 หมดเลยนะฮะ ใช้ได้อีกยาวๆเลย ก็อย่าช้านะกับตัว Top RS ซึ่งบอกเลยว่ามากี่ทีก็อยู่ไม่ค่อยจะนานนะเพราะฉะนั้นห้ามช้าเด็ดขาดนะครับกับตัวนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวไปฟังราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันครับไปอย่าช้านะฮะ ตัว Top RS มาอีกแล้วนะฮะ รถ crossover เท่ๆ จาก Honda นะ แนะนำคันนี้เลย 2019 Honda HR-V ตัวท็อป 1.8 RS ใหม่ 40,000 ตัวท็อปสุดเลยนะครับ ราคารถใหม่ป้ายแดง 1,119,000 บาท โมเดลผลิตปี 2019 แท้ ๆ เลย จดทะเบียนก็ 2019 ฮะได้รถบ้านมือแรกมือเดียวอีกเช่นเดิม รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 40,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคา ปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขายอยู่ 859,000 บาท พิเศษเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดได้เลย เหลือเพียง 819,000 บาท โอ้โห ถูกคุ้มค่าน่าใช้จริงๆนะ 819,000 บาท ได้ตัวท็อป RS ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวใหม่แค่ 40,000 กิโลเมตร ราคานี้ยังมีwarranty ให้เหมือนเดิมรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถนะ ผมจะเอารถเข้าศูนย์ Honda เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคยอย่าช้านะครับ รีบทักทายฝ่ายขายกันมาได้เลยที่ Line Official ของเรา ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map และพิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานี ฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากท่านผู้ชมดูและถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.